ทุกวันนี้เราทำงานหนักเพื่ออยากมีชีวิตที่มั่นคงขึ้น ถึงรายได้ดีแค่ไหน แต่ชีวิตก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ดี เราเลยต้องเริ่มวางแผนการเงิน แต่จะทำทั้งทีก็ต้องเลือกที่มันคุ้มค่าที่สุด และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคนี้ค่ะ เราตัดสินใจเลือก PRUEasy Saver 10/4 เป็นประกันสะสมทรัพย์ที่ตอบโจทย์มนุษย์เงินเดือน และคนที่อยากมีเงินก้อนที่แน่นอน จ่ายค่าเบี้ยสั้นๆ แค่ 4 ปี คุ้มครองชีวิตยาวถึง 10 ปี ที่ว้าวคือ ได้เงินคืนทุกปี ปีละ 4%ตั้งแต่สิ้นปีกรมธรรม์ที่ 1 ถึง 9 และครบสัญญาปีที่ 10 รับเงินคืน 404%การันตีผลประโยชน์ตลอดสัญญา 440%การลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่มั่นคง ไม่เสี่ยง แถมค่าเบี้ยยังนำมาลดหย่อนภาษีได้ สูงสุดถึง 100,000 บาท เพราะว่าแผนนี้เหมาะกับคนที่ต้องการความชัดเจน ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องตรวจสุขภาพให้วุ่นวาย ซื้อออนไลน์ได้ง่ายๆ แค่คลิก ใช้เวลาแค่ 5 นาที ก็มีกรมธรรม์ส่งตรงเข้าอีเมลเลย ถึงชีวิตจะไม่แน่นอน แต่ประกันสะสมทรัพย์ PRUEasy Saver 10/4 จ่ายเบี้ยสั้น แต่คุ้มครองชีวิตยาวถึง 10 ปีแน่นอนค่ะ สนใจซื้อออนไลน์คลิกเลยค่ะ